ล้าหรือไม่ เท้าบอกเราได้ดี ทุกข์หรือไม่ ใจบอกเราได้ดี อย่าหาข้ออ้างให้กับคำว่าเหนื่อย เพราะที่ทำอยู่นี้ ก็เพราะเหตุผลของคำว่าไม่มี อย่าหาเหตุผลให้กับคำว่าขมขื่น เพราะหากไม่ผ่านความขมขื่น ไหนเลยจะรู้ว่าความหวานที่แท้มันเป็นเช่นไร หัวเราะ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเรื่องให้ทุกข์ใจ ร้องไห้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจากนี้ไปจะขอยอมแพ้ บางครั้งตัวอักษรเพียงไม่กี่ตัว กลับทำให้เข้าใจใจคนได้อย่างทะลุปรุโปร่ง บางครั้งน้ำใจเพียงไม่กี่ครั้ง กลับฝังลึกลงในใจได้อย่างไม่มีวันลืมเลือน บางครั้งยามที่คุณอับจนหมดหนทาง สิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีคือความกล้าหาญ ไม่ใช่การยอมแพ้ บางครั้งยามที่คุณสับสนลังเล สิ่งที่คุณต้องการนั้นคือคำยืนยันไม่ใช่คำชี้แนะ ทุกคนมีช่วงที่อยากเงียบ เงียบแบบไม่อยากพูดอะไรกับใครแม้แต่คนเดียว ที่เงียบนั้นไม่ใช่ไม่อยากพูด แต่มันไม่รู้จะเริ่มต้นพูดตรงไหน ฉะนั้นจึงเลือกที่จะเงียบ หนึ่งคนที่รู้ใจ จึงมีค่ามากกว่าผู้คนนับพันที่รายล้อม หนึ่งคำที่เข้าใจ จึงมีค่ามากกว่าคำปลอบใจของร้อยพันคน ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ อยู่กับชีวิต เข้าใจชีวิต ยอมรับในความเป็นจริงของชีวิตเท่ากับเป็นสุข อยู่ในโลก เข้าใจโลก ยอมรับในความเป็นจริงของโลก เท่ากับเป็นอิสระ บทความดีๆ จากนุสนบุ๊ก